ตำนานมนุษย์หมาป่า มีจริงหรอ MuMent มีคำตอบให้ เมื่อพูดถึงมนุษย์หมาป่า หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับภาพของชายที่กลายร่างเป็นหมาป่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง โดยเห็นได้จากสื่อต่างๆ ทั้งภาพยนตร์และหนังสือนิทาน เชื่อว่ามนุษย์หมาป่าปรากฏครั้งแรกในมหากาพย์กิลกาเมชซึ่งเป็นหนึ่งในวรรณกรรมประเภทนิยายที่เก่าแก่ที่สุดในโลก บันทึกแรกๆเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าปรากฏในเทพนิยายกรีก โดยเล่าว่าไลคาออนราชาแห่งอาคาเดีย ได้ทำให้เทพเจ้าซูสพิโรธเนื่องจากได้นำอาหารที่ทำมาจากชิ้นส่วนเด็กที่ถูกบูชายัญ มาเสิร์ฟให้กับเทพเจ้าซูสเพื่อเป็นการลงโทษ เทพเจ้าซูสจึงสาปให้ไลคาออนกลายเป็นหมาป่า จากการศึกษาของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ออสเตรเลีย พระจันทร์เต็มดวงจะทำให้ด้านมืดของมนุษย์หลุดออกมาสำหรับอาการของผู้ที่มีลักษณะเหมือนหมาป่าคำอธิบายทางการแพทย์ต่างๆ ก็มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรคไลแคนโทพีคืออาการทางจิตที่ผู้ป่วยคิดว่าตนเองสามารถกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ หรือจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า และโรคมนุษย์หมาป่า คือโรคที่ทำให้ผู้ป่วยมีขนขึ้นผิดปกติตามร่างกาย และเพื่อนๆล่ะ ชอบเรื่องราวมนุษย์หมาป่ากันไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ